โอ้โห พี่น้อง บ่าวจุนก็เพิ่งเคยเห็นในยามค่ำคืนเนาะสกายวอล์กสวนลอยฟ้า เบญจกิติเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสำบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งช่วยบ่าวคำจุนเนี่ย บ่าวคำจุนยังบ่ทันเคยอยู่สวน อ่า เบญจกิติ ดึกขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ นี่คือบรรยากาศช่วงเย็นๆเด้อ กราบสบายดีสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChoun Channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบรรยากาศแบบน่าเดินมากเลยถ้าอยู่ไกลสวนบ่อนบ่าวจุนอยู่เนาะบ่าวจุนสิมา แบบ ตรงนี้แบบทุกวันเลยเนาะ คือต้องยอมรับว่าพี่น้องเพิ่นสร้างแบบว่า สวยงามจริงๆเนาะนู่นฝั่งนู้นก็สิเป็น นี่นะ ป้า นี่คือ เพิ่นก็ยังแบบเดินทางมาวิ่งกันข้างบนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสว่างเนาะ ป้า นี่ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เราถ่ายช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะเดี๋ยวบ่าวจุนสิพาเดินไปนู่นเลยเนาะพี่น้อง เดินไปเชื่อมต่อกับสะพานเขียวเนาะ เพราะว่าบ่าวจุนสิเดินทางไป ตรงสวนลุมเนาะพี่น้องเนาะสิเดินไปจนฮอดสวนลุมพู้นพี่น้องเอ้ย สิไปอ่าสอยดาวอยู่สวนลุมอีก <laughs> นี่เนาะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังอีกให้เบิ่งข้างหลังอีกพี่น้อง อ่าสวยงามจริงๆเนาะ คือเพิ่นสร้างแบบว่า งดงามมากเนาะอันนี้บ่ได้มีแต่พี่น้องฝั่งไทยได้มาเที่ยวพี่น้องชาวต่างชาติเพิ่นก็มาคือกันเด้อ นี่เนาะ อันนั้นจะเป็นวันแบงคอกเนาะพี่น้องใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว คือติดกระจกทดลองลิฟต์กันหมดแล้วเนาะพี่น้อง อื้อหือ นี่นะเดี๋ยวให้เบิ่งมุมนี้แบบสวยมากเพราะว่ามันเป็นแบบ คดๆงูๆเนาะ หากว่า พี พี เอฟ ซี อยากจะมาก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะนั่งรถไฟฟ้ามาเลย บี ที เอส ก็มาลงอยู่ที่สถานีอโศกเนาะแล้วก็เดินมาประมาณ สอง สาม สี่ร้อยเมตรเนาะ หรือจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาก็ได้เนาะมาลงอยู่ที่สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนาะ แล้วก็เดินมา ตรงนี้เลย ว้า งดงามจริงๆนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งนี้เนาะ เนาะยาวถึงโน่นเลยนู่น พูดแหละเดี๋ยวเราสิเดินไปตรงโน้นเลยเนาะเพราะว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อกับ อ่าสะพานเขียวเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็นจุดที่แบบเดินไปเชื่อมต่อกับ สวนลุมพินีเนาะ นี่โอ้โหอันนู้นอันนู้นพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย อุ้ยตรงนี้ไฟเสียไฟเสียข้างหนึ่งก็ว่าทำไมมันมืด เนาะ พามาชมชิวๆตอนเย็นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็แบบเข้าใจเฮ็ดหั้นนะ เพราะว่าตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดใจกลางของกรุงเทพมหานครเนาะ คือแบบเพิ่นก็สิพากันมาวิ่งออกกำลังกายกันแบบ เยอะพอสมควรนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องชาวต่างชาติเพิ่นก็ยังมาเดิน เพราะว่ามาแล้วได้อากาศบริสุทธิ์เนาะ ตรงข้างล่างนี่มืดๆนี่เนาะพี่น้อง มีแต่ทุ่งหญ้านะ ธรรมชาติทั้งนั้นเลย โอ้โหอันนี้คือแบบ เพิ่นสร้างให้แบบอากาศบริสุทธิ์ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยเนาะ คักคักคักพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นจะบอกตรงนี้เนาะ พวกน้องเขาเดินมาเมื่อกี้นี่ นี่เห็นบ่ชาวต่างชาติเพิ่นก็มาวิ่งออกกำลังกาย ไป เดี๋ยวเพิ่นสิปิดประตูก่อนพี่น้องเอ้ย ไปนู่นแหละเฮา ย่างฮอดสวนลุมเลยเนาะ ย่างข้าม ไปไกลพอสมควรนะพี่น้องเพื่อสิฮอดสวนลุมกันเพราะว่าเรายังจะเดินผ่านสะพานเขียวอีก นี่เพิ่นมาวิ่งข้างบนนะพี่น้องนี่เนาะ
You guys got a lunch set?
คลิปนี้เน้นชม แบบ เอาอากาศบริสุทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดถ้า ถ้าบ่าวจุนเอาโทรศัพท์ถ่ายนี่สิเห็นตึกสูงนู่นเนาะพี่น้องเนาะ ไฟแสงสีกรุงเทพมหานครนู่นพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวคำจุนเอากล้องถ่ายเนาะมัน รับแสงสว่างไกลบ่ได้ เดินไกลอยู่นะพี่น้องประมาณโน่นแหละ กิโลเกือบสองกิโลโน่นแล้วเนาะ แต่ก็สิเดินเพราะว่าเฮามาทางนี้แหละ อีกอย่างเพิ่นก็เฮ็ดสกายวอล์กเชื่อมต่อกันยาวถึงนู่นเลยเนาะ โอ้วันแบงคอกนี่แบบว่า สร้างทั้งกลางคืนทั้งกลางวันเลยเนาะนู่นพี่น้องควันกลุ่มเลย เพิ่นสร้างนี่ก็แบบว่ามูลค่ามหาศาลเลยนะนี่พี่น้อง สวนนี่คือแบบเพิ่นเฮ็ดแบบมีจุดวิ่งมีจุดปั่นจักรยานเฉพาะเลยเนาะ มีจุดชมวิวนี่เห็นบ่ เป็นอ่างแบบจุดกักเก็บน้ำกทมเนาะ เพื่อที่บ่ให้น้ำท่วมกทมนะพี่น้องเพิ่นเฮ็ด คือเพิ่นออกแบบแบบคักนะ นี่ตรงนี้ก็คือนี่เห็นบ่เพิ่นให้ไว้วิ่งเลยนะเนี่ย นี่เนาะพี่น้อง ติดไฟสว่างหมดเลยเนาะ ถึงสิต้นไม้เยอะแต่ว่า มีไฟสว่างส่องทุกที่เลยเนาะ คักๆพี่น้อง ชื่นชมในการออกแบบ โอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่งสะพานเล็กๆอีกแล้วพี่น้อง นู่นนู่นนู่นเพิ่นประดับไฟด้วยนะ นู่นเห็นบ่ เออบ่าวคำตุนยังบ่ทันเคยถ่ายเนาะตรงจุดนั้นเดี๋ยว ไปชมนำกันพร้อมๆกันเลย ไปเดี๋ยวเราตัดคลิปไปนู่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่น้องบ่าวคำตุนก็เดินมาตรงจุดเชื่อมต่อกับสะพานเขียวแล้วเนาะ ใกล้แล้ว เดี๋ยวไปดูตรงนู่นเห็นไฮไลท์ตรงนู้นแล้วเนาะ เป็นสะพานเล็กๆหรอกสีฟ้า เพราะว่าเรายังบ่ทันเคยถ่ายตรงจุดนั้น เดี๋ยวเบิ่งเวลาประตูตรงนี้ปิดกี่โมง จุดเชื่อมต่อกับสะพานเขียวเนาะ อ๋ออันนี้ปิด สามทุ่มเนาะตั้งแต่ตีห้าถึงสามทุ่มเด้อประตูตรงนี้ ได้มาสี่ทุ่มออกบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ว้าวนี่พี่น้องไฮไลท์ของบ่าวคำจุน เดินมาเจอโดยบังเอิญเนาะเฮาบ่ฮู้เลยว่าเป็นสะพานหยัง นี่แต่ว่าตรงนี้สามารถเอารถขึ้นรถลงได้เด้อนี่พี่น้องนี่เนาะ เพิ่นเฮ็ดให้รองรับให้เอารถขึ้นได้ ว้าวคักว่ะนู่นนู่น เนาะสะพานเล็กๆหรอก เดี๋ยวไปอยู่ใกล้ๆ อ๋อเพิ่นบ่ให้ขึ้นไป เนาะพี่น้อง บ่าวคำจูนสิบ่ได้เดินลงไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นปิดไว้เนาะนี่เพิ่นบ่ให้เข้าไปเด้อ ปิดแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายจังเลย น่าเสียดายเนาะพี่น้องเพิ่นปิดเพิ่นปิด เพิ่นปิดบ่ให้เข้าชมเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเปิดไฟเพิ่นปิดแต่ว่าเพิ่นเปิดไฟ บ่าวคำจูนกะ เพิ่นเปิดไฟเฮ็ดหยังพี่น้องถ้าเพิ่นปิดเนาะ ไปเดี๋ยวเดินไปนี้ประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรเนาะเดินไปทางนี้ เกือบ เกือบน่าจะเป็นกิโลนู่นแหละเนาะพี่น้อง ดีนะแต่เผื่อว่าเพิ่นมีไฟส่องสว่างตลอดทางเลย นี่คือตรงนี้ก็สามารถวิ่งได้นะนี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดให้วิ่งได้แล้วก็เอารถขึ้นได้พร้อม มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ นี่เนาะตรงนี้คือตรงทางกลางนี่ผู้ใดเก่งเอาขึ้นได้เอาขึ้นโลด <laughs> บ่าวคำจุนนี่ยอม ย่านถอยหลังลงขึ้นจากจากอยู่ ประตูตรงนี้เพิ่นปิดน่าจะปิดพร้อมกันหมดเนาะ สามทุ่ม นี่เห็นบอกเพิ่นก็มาวิ่งตรงนี้ โอ้โหอันนี้คือข้างล่างนี่เป็นคลองนะนี่พี่น้อง ข้างล่างใต้สะพานนี่เป็นคลอง คือเพิ่นบ่ปล่อยให้คลองว่างเปล่าเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสะพานเดินข้ามเฉยเลย เดินไปนู่นเฉยเลยสวนลุมพินีเฉยเลย ว้าวสุดยอดเลยนะ ภาพสั้นเด้อพี่น้องเด้อภาพสั้นเด้อรับรองว่าภาพสั้นแน่นอน ผมจนเอากล้องถ่ายเนาะถ่ายกลางคืนมัน ระบบกันสั่นมัน ทำงานบ่เต็มร้อยเนาะ นี่เนาะพี่น้องร้านตรงนี้สไตล์แบบญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเพิ่นปิดมื้อนี้เพิ่นคือปิดไว้แท้พี่น้อง เราบ่แน่ใจว่าเพิ่นเปิดทุกวันหรือบ่เนาะเพราะว่าบ่าวคำจุนบ่ค่อยได้มาแถวโซนนี้เนาะ อุตส่าห์ว่าจะมากิน <laughs> เหนื่อยพี่น้องเอ้ยย่างปกติร้านตรงนี้แบบเพิ่นตกแต่งไฟสวยมากนะพี่น้องบ่าวคำจุนเคยมารอบหนึ่งแล้วเนาะรอบโน้น อ่าน้ำปั่นน้ำ น้ำปั่นน้ำเย็นน้ำเนี่ยเพิ่นแบบแก้วใหญ่แก้วยาวเลยเกือบเท่าศอกคนเลย ไป พู้นแหละเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาไปตรงจุด เชื่อมกับสวนลุมเลยเนาะพี่น้อง ตรงสิ้นสุดของสะพานเขียวเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวคำจุนพามาชม อ่า สะพานเนาะพี่น้องเนาะสะพานสกายวอล์กที่เพิ่นเปิดไฟในยามค่ำคืนเนาะเพราะว่าบ่าวคำจุนยังบ่ทันเคยถ่ายช่วงประมาณ หกโมงหาทุ่มหนึ่งเนาะบ่าวคำจุนเคยถ่ายแต่ช่วงเย็นๆประมาณ ห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นเนาะ แต่ว่าเรามามื้อนี้แบบสวยอลังการเลยแหละ เพราะว่ามันมืดแบบเต็มรูปแบบเลยเนาะพี่น้องมืดตึ๊ดตื๋อเลยแล้วเพิ่นก็เลยเปิดไฟเห็นแสงสีไฟสวยงาม เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็เดินทางมา จุดนี้แล้วเนาะพี่น้องสิ้นสุดสะพานเขียวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวคำจุนสิ ไปสวนลุมเนาะพี่น้องเนาะไปสอยดาวเอารางวัลใหญ่ก่อน <laughs> สอยดาวเอารางวัลใหญ่ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมสูงก่อน นี่ คุณเนาะข้ามไปฝั่งโน้นแล้วก็เดินไปนู้นก็จะถึงสวนลุมแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลากำลังเลิกงานเลิกการเนาะพี่น้อง แถวนี้จะเป็นถนนวิทยุเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวคำจุนก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็สุดท้ายก็ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจก็สบายดีสวัสดีครับพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ